สวัสดีครับได้เวลาของ World Weekend ประจำวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ในเวลาอัปเดตข่าวสารและข่าวคราวที่เกิดขึ้นรอบโลกในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับข่าวแรกขอไปเริ่มที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างเมียนมาครับถ้ายังจำกันได้ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาเมียนมาประกาศใช้กฎหมายเกณฑ์ทหารต่อเนื่องมาจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ปรากฏว่าขณะนี้ผู้ชายชาวเมียนมาอายุตั้งแต่ 18 ปีไปจนถึง 35 ปีเนี่ยถูกบังคับจับกุมไปเป็นทหารมากกว่า 12,000 คนทำให้หลายๆคนเนี่ยต้องหลบหนีออกนอกประเทศเป็นจำนวนมากครับตามข้อมูลจาก Spring Revolution Database หรือว่า SRD ระบุว่าประชาชนชาวเมียนมากว่า 11,497 คนถูกจับในตอนกลางวันและอีก 1,158 คนถูกจับในตอนกลางคืนขณะที่บางส่วนก็หนีออกนอกประเทศ หลายส่วนหลายคนก็ถูกส่งตัวกลับทั้งจากไทยและมาเลเซียแล้วก็อินเดียครับและจากนั้นก็ถูกบังคับให้ฝึกทหารในกองทัพเมียนมา ขณะเดียวกันสำนักข่าวอิรวดีก็รายงานว่ากองทัพเมียนมาเนี่ยเพิ่งจะย้ายชาวโรฮิงญาจำนวน 918 คนจากเรือนจำอินเซงไปยังรัฐอารากันท่ามกลางความกังวลว่าพวกเขาอาจจะถูกบังคับให้เป็นทหารหรือว่าใช้เป็นโล่มนุษย์เนื่องจากขณะนี้กองทัพอารากันได้ยึดเมืองในอารากันไปแล้ว 14 เมืองและกำลังประชิดเมืองชิต่วยที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพเมียนมา ทางการเมียนมาเนี่ยได้สั่งระงับการส่งออกแรงงานไปยังประเทศไทยแต่ว่าประเทศอื่นๆเนี่ยยังไม่มีคำสั่งนะครับขณะที่เมื่อไม่นานมานี้แรงงานเมียนมาจำนวน 140 คนถูกสกัดกั้นที่สนามบินย่างกุ้งเนื่องจากขาดเอกสารขณะเดียวกันกองทัพเมียนมาเองก็ห้ามผู้ชายอายุระหว่าง 18 ถึง 35 ปีออกนอกประเทศแม้ว่าจะมีใบอนุญาตการทำงานทำให้นายจ้างต่างชาติเนี่ยเริ่มมองหาแรงงานจากประเทศอื่นแทนครับ นายอูตานเจ้าของโรงเรียนฝึกอาชีพในย่างกุ้งเนี่ยเปิดเผยว่าผู้คนอยากไปทำงานต่างประเทศแต่ไม่มีคำตอบให้พวกเขาทุกอย่างเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนต่างคนก็ต่างสิ้นหวังไปตามๆกันครับยังอยู่กันที่เมียนมาครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเมียนมาเนี่ยได้มีการเตรียมจัดตั้งบริษัทรักษาความปลอดภัยซึ่งเป็นการร่วมลงทุนระหว่างเมียนมากับจีนเองและล่าสุดได้มีการออกกฎหมายอนุญาตให้บริษัทรปภ.ต่างชาติเนี่ยสามารถถือครองอาวุธได้ครับโดยประกาศฉบับนี้ออกมาเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับกฎหมายฉบับนี้ก็ระบุว่าบริษัทรปภ.ต่างชาติและบริษัทรปภ.ในประเทศสามารถถือครองอาวุธและกระสุนได้หากได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการกลางกำกับดูแลการให้บริการรักษาความปลอดภัยเอกชนซึ่งอยู่ภายใต้การนำของกระทรวงมหาดไทย นอกจากนี้กฎหมายยังระบุว่าบริษัทรปภ.ต่างชาติจะต้องมีคนสัญชาติเมียนมามาเป็นพนักงานไม่น้อยกว่า 75% และผู้ที่ยื่นขอใบอนุญาตต้องไม่มีประวัติเกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่เป็นภัยต่อความมั่นคงหรือขัดต่อกฎหมาย สำหรับวัตถุประสงค์ของกฎหมายฉบับนี้ก็กำหนดเป้าหมายไว้ 3 ข้อครับ ข้อ 1 ก็เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศและเสถียรภาพทางกฎหมาย ข้อ 2 เพื่อให้บริษัทรปภ.เอกชนสามารถทำงานร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงของรัฐ และก็ข้อสุดท้ายเพื่อเปิดโอกาสให้บริษัทรปภ.เอกชนร่วมมือกับองค์กรต่างชาติครับ กฎหมายยังกำหนดว่าบริษัทรปภ.จะต้องให้ความร่วมมือกับหน่วยงานความมั่นคงของสภาทหารและหากได้รับแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับภัยความมั่นคงจะต้องรายงานต่อสถานีตำรวจของสภาทหารโดยทันที มุมมองของฝ่ายต่อต้านอย่างพันโทซินยอหนึ่งในผู้นำของขบวนการอารยะขัดขืนหรือว่า CDM มองว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นการเรียกกำลังเสริมจากบริษัทรปภ.ต่างชาติให้เข้ามาสนับสนุนกองทัพเมียนมา กฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายเรียกกองกำลังเสริมของสภาทหารการที่บังคับให้บริษัทรปภ.ต้องร่วมมือกับพวกเขาก็หมายความว่าหากมีสถานการณ์ต้องสู้รบบริษัทเหล่านี้จะต้องร่วมรบกับกองทัพด้วยครับ ส่วนความเชื่อมโยงกับจีนบริษัทจีนเนี่ยได้เสนอให้จัดตั้งบริษัทรักษาความปลอดภัยร่วมทุนจีนและเมียนมาเพื่อดูแลโครงการต่างๆในเมียนมาโดยมีรายงานว่าสภาทหารกำลังจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาข้อตกลงดังกล่าวซึ่งมีแนวโน้มที่จะลงนามในเร็วๆนี้ครับ ขยับไปที่ฝั่งอิสราเอลกันบ้างครับเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอิสราเอลออกมาเปิดเผยว่าฮามาสได้มีการส่งร่างของตัวประกันที่เสียชีวิตกลับคืนให้อิสราเอลแต่ปรากฏว่าร่างที่ส่งกลับมานั้นผิดตัวและผิดร่างครับ โดยทางกองกำลัง IDF ของอิสราเอลได้แจ้งไปยังครอบครัวของตัวประกันครอบครัวหนึ่งที่เสียชีวิต บอกว่าร่างของเด็ก2คนที่เสียชีวิตที่ได้รับคืนจากกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นร่างของลูกชายอายุ 4 ขวบและอายุ 9 เดือนครับของชิริบีบัสที่เสียชีวิตแต่ว่าร่างที่3เนี่ยไม่ได้เป็นร่างของผู้เป็นแม่หรือว่าชิริบีบัสหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ชันสูตรและตรวจสอบร่างเพื่อยืนยันตัวตนผู้เสียชีวิตอย่างละเอียด ทางเจ้าหน้าที่ของ IDF ไม่สามารถระบุได้ว่าร่างที่เสียชีวิตร่างนี้เป็นของใครโดยทางเจ้าหน้าที่พยายามเปรียบเทียบข้อมูลกับตัวประกันคนอื่นๆที่ยังคงถูกจับอยู่ในกาซาก็ยังไม่พบข้อมูลที่ตรงกันซึ่งการสับเปลี่ยนร่างคนที่เสียชีวิตแล้วส่งคืนมาให้อิสราเอลถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงเรื่องการคืนร่างตัวประกันที่เสียชีวิตและขอเรียกร้องให้ทางกลุ่มฮามาสคืนร่างของชิริบิบัสพร้อมกับปล่อยตัวประกันคนอื่นๆตามข้อตกลงซึ่งทางกลุ่มฮามาสยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ทาง IDF ยังเปิดเผยข้อมูลด้วยว่าเด็กที่เสียชีวิตทั้งสองคนถูกสังหารอย่างโหดร้ายระหว่างถูกกลุ่มฮามาสจับกุมเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วซึ่งเป็นข้อมูลที่ขัดแย้งกับทางกลุ่มฮามาสที่อ้างว่าตัวประกันเด็กทั้งสองคนและผู้เป็นแม่เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลครับ ส่วนร่างของตัวประกันอีกคนหนึ่งที่ส่งคืนให้กับทางอิสราเอลเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์คือร่างของโอเดตลิปซิสซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสันติภาพโดยทางอิสราเอลตรวจสอบร่างและยืนยันแล้วว่าเป็นร่างของโอเดตลิปซิสจริง ด้านสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNSCHR แสดงความไม่พอใจที่กลุ่มฮามาสจัดฉลองระหว่างงานส่งมอบร่างตัวประกันอิสราเอล 4 รายซึ่งกลุ่มฮามาสได้ตั้งเวทีใหญ่ในเมืองข่านยูนิสเพื่อทำการโฆษณาประชาสัมพันธ์และยังจัดขบวนพาเหรดท่ามกลางการแห่มุงดูของชาวกาซาหลายร้อยคนก่อนที่จะส่งมอบให้แก่คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ นายโวเกอร์เติร์กข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติบอกว่า ออกมาประณามกลุ่มฮามาสต่อวิธีการที่ไม่เหมาะสมและขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศที่ระบุว่าการส่งมอบร่างของผู้เสียชีวิตจะต้องดำเนินการโดยปราศจากการด้อยค่าหรือการกระทำที่โหดร้ายและไม่มีมนุษยธรรมจะต้องให้ความเคารพต่อศักดิ์ศรีของผู้เสียชีวิตและครอบครัวของพวกเขาด้วยครับขยับไปที่ฝั่งยูเครนกับรัสเซียกันบ้างครับล่าสุดผู้นำของยูเครนออกมาเปิดเผยว่าขีปนาวุธที่ใช้กับระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือว่าแพทริออตตอนนี้ หมดเกลี้ยงแล้วครับพร้อมกับเรียกร้องให้สหรัฐเนี่ยอนุญาตให้ยูเครนสามารถผลิตใช้เองได้ครับ เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้เปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากผู้บัญชาการทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในการสู้รบบอกว่าขณะนี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตไม่เหลือขีปนาวุธสำหรับยิงสกัดขีปนาวุธจากรัสเซียอีกต่อไปแล้ว เซเลนสกี้เนี่ยระบุว่ายูเครนต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออต 20 ชุดพร้อมด้วยใบอนุญาตจากสหรัฐในการผลิตขีปนาวุธสำหรับเติมระบบแพทริออตเพื่อใช้งานเองโดยที่กองทัพสหรัฐไม่จำเป็นต้องส่งบุคลากรเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ที่ใช้งานระบบเหล่านี้ครับ สำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตที่ยูเครนมีไว้ใช้งานในปัจจุบันคาดว่ามีจำนวนอย่างน้อย 2 ชุด โดย 1 ชุดเนี่ยมาจากสหรัฐและอีก 1 ชุดเป็นการบริจาคของเยอรมนีร่วมกับเนเธอร์แลนด์ ในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วประธานาธิบดีของสหรัฐโจไบเดนในเวลานั้นเนี่ยสัญญาว่าจะมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตให้ยูเครนเพิ่มเติมอีก 3 ชุด โดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้ย้ำว่าหากสหรัฐไม่ต้องการให้หลักประกันด้านความมั่นคงหรือปฏิเสธที่จะรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตอย่างน้อยก็ควรที่จะให้ความช่วยเหลือด้านยุทโธปกรณ์ครับ ฝั่งของอามิน เพฟเปอร์เกอร์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไรเมทัลผู้ผลิตยุทโธปกรณ์ชั้นนำของเยอรมนีประเมินว่าคลังอาวุธของทั้งยูเครนและชาติพันธมิตรในยุโรปใกล้จะหมดแล้วและแม้ว่าข้อตกลงหยุดยิงกับรัสเซียจะเกิดขึ้นจริงแต่เชื่อว่าความต้องการอาวุธจะอยู่ในระดับที่สูงต่อไปครับ ขณะเดียวกันเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ดิมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียออกมาเปิดเผยว่ารัฐบาลกำลังจับตาและวิเคราะห์ท่าทีของอังกฤษด้วยความวิตกกังวลจากการที่นายกรัฐมนตรีเคียร์ สตาร์เมอร์ประกาศพร้อมส่งกำลังทหารเข้าไปปฏิบัติการในยูเครน เปสคอฟเนี่ยบอกว่าการประกาศจุดยืนดังกล่าวเป็นเรื่องที่รัสเซียไม่สามารถยอมรับได้เนื่องจากจะเป็นการที่ทหารของชาติสมาชิกนาโตเข้าไปอยู่ในยูเครนอย่างเปิดเผยซึ่งรัฐบาลรัสเซียถือเป็นภัยคุกคามอย่างโจ่งแจ้งและรัสเซียเคยเตือนตะวันตกหลายครั้งแล้วครับ โดยระหว่างการประชุมที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเซอร์เกย์ ลาฟรอฟกล่าวหลังหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐมาโก รูบิโอบอกว่าการปรากฏตัวของทหารหรือกองกำลังจากประเทศใดก็ตามภายใต้ธงชาติประเทศสมาชิกนาโตเป็นเรื่องที่รัสเซียรับไม่ได้เนื่องจากเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อรัสเซียครับ ขณะเดียวกันก็มีรายงานข่าวว่าสหรัฐปฏิเสธที่จะร่วมสนับสนุนร่างมติสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติในวาระครบรอบ 3 ปีที่รัสเซียรุกรานยูเครนโดยเนื้อหาของร่างมติดังกล่าวได้เน้นย้ำถึงกรรมสิทธิ์ของยูเครนในดินแดนของตัวเองและเรียกร้องรัสเซียถอนทหารออกไป อย่างไรก็ตามประเทศสมาชิก UN 193 ประเทศสามารถใช้เวลาพิจารณาว่าจะเข้าร่วมสนับสนุนร่างที่ถูกเสนอหรือไม่จนกระทั่งถึงตอนลงคะแนนเสียงซึ่งรายงานข่าวระบุว่ามีกำหนดการจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้คือ 24 กุมภาพันธ์โดยจนถึงเวลานี้ประเทศที่ตอบรับสนับสนุนร่างมติดังกล่าวมีจำนวนเพียงแค่ 50 ประเทศครับ สำหรับมติของสมัชชาใหญ่สหประชาชาติไม่มีผลผูกมัดแต่มีน้ำหนักทางการเมืองและมีผลสะท้อนความรู้สึกของประชาคมโลกต่อสงครามครั้งนี้และในปีก่อนๆสหรัฐก็เป็นผู้ร่วมสนับสนุนอย่างต่อเนื่องต่อมตินี้เพื่อเป็นการสนับสนุนสันติภาพที่เป็นธรรมในยูเครนครับแม้ว่าสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนจะมีการสงบศึกหยุดยิงเป็นการชั่วคราวแต่ว่าสงครามทางวิวาทะระหว่างผู้นำของสหรัฐและผู้นำของยูเครนเองต้องบอกว่าดุเดือดครับหลังจากโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำของยูเครนบอกว่าเป็นเผด็จการและล้มเหลวต่อการปกครองประเทศครับ การหารือกันระหว่างตัวแทนของรัฐบาลรัสเซียและสหรัฐที่ซาอุดิอาระเบีย เพื่อหาทางจบสงครามรัสเซียยูเครน ดูเหมือนจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างยูเครนและสหรัฐเกิดรอยร้าวชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ประธานาธิบดีของสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้โพสต์ข้อความวิจารณ์ประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้บอกว่าเป็นเผด็จการและล้มเหลวในการบริหารประเทศ ข้อความดังกล่าวเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในโพสต์ของทรัมป์บน Truth Social โดยผู้นำของสหรัฐกล่าวถึงเซเลนสกี้ว่าเป็นเผด็จการที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งและบริหารงานได้อย่างย่ำแย่ พร้อมทั้งเตือนผู้นำยูเครนว่าควรลงมือทำงานอย่างรวดเร็วก่อนที่จะไม่มีประเทศหลงเหลืออยู่อีกต่อไป นอกจากนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังอ้างว่า ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้โน้มน้าวให้รัฐบาลสหรัฐของประธานาธิบดีโจไบเดนมอบเงินช่วยเหลือตลอด 3 ปีที่ผ่านมาถึง 350,000 ล้านดอลลาร์หรือราวๆ 12 ล้านล้านบาท แต่ผู้นำยูเครนยอมรับว่าครึ่งหนึ่งของเงินที่สหรัฐมอบให้หายไปครับ ขณะที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็วิพากษ์วิจารณ์โดนัลด์ทรัมป์กลับเช่นกัน บอกว่าทรัมป์เนี่ยกำลังหลงเชื่อกับข้อมูลเท็จที่รัสเซียสร้างขึ้นมา ซึ่งรวมถึงข้ออ้างที่บอกว่าตัวเขาเนี่ยมีคะแนนนิยมเหลือเพียงแค่ 4% เท่านั้น สำหรับวาระการดำรงตำแหน่ง 5 ปีของเซเลนสกี้ก็สิ้นสุดลงตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วครับ แต่ว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีและสมาชิกรัฐสภาของยูเครนเนี่ยไม่สามารถทำได้ภายใต้กฎอัยการศึก ซึ่งรัฐบาลยูเครนก็บังคับใช้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 เพื่อรับมือกับการรุกรามเต็มรูปแบบของรัสเซียครับ การตอบโต้กันระหว่างผู้นำของทั้งสองชาติเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ หลังจากที่ตัวแทนรัฐบาลสหรัฐได้พบปะหารือตัวแทนจากรัฐบาลรัสเซียที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย เพื่อหาทางยุติสงครามในยูเครน โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้แสดงความไม่พอใจที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ระบุว่ายูเครนไม่เชิญสหรัฐเข้าร่วมการหารือครั้งนี้ครับ ขณะเดียวกันเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ คริส เคลล็อก ผู้แทนพิเศษด้านกิจการยูเครนของรัฐบาลสหรัฐได้เดินทางถึงกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนเพื่อพบปะกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ โดยเคลล็อกเนี่ยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในกรุงเคียฟระบุว่าจุดประสงค์ของการมาเยือนกรุงเคียฟในครั้งนี้เพื่อรับฟังข้อกังวลของผู้นำยูเครนและนำกลับไปหารือกับโดนัลด์ทรัมป์พร้อมทั้งย้ำว่าสหรัฐเนี่ยต้องการให้สงครามสิ้นสุดลงซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งยุโรปและประชาคมโลก ส่วนความเคลื่อนไหวของฝ่ายรัสเซียดิมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียออกมาเปิดเผยว่าการพบกันระหว่างประธานาธิบดีรัสเซีย และโดนัลด์ทรัมป์จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้แน่นอนก่อนที่จะสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้แต่ย้ำว่าการจัดการประชุมระดับสูงเช่นนี้ต้องใช้เวลาและการเตรียมความพร้อมค่อนข้างนานครับ การที่โดนัลด์ทรัมป์ออกมาตำหนิผู้นำของยูเครนยังไม่จบแค่นั้นครับยังมีการตำหนิอย่างต่อเนื่องโดยกล่าวหาประธานาธิบดีของยูเครนบอกว่าเป็นต้นเหตุทั้งหมดของสงครามรัสเซียยูเครนด้วยครับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังจากการเจรจานัดแรกเพื่อยุติสงครามรัสเซียยูเครนที่ซาอุดิอาระเบียที่นำโดยมาโก โรบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐและเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียซึ่งก็สิ้นสุดไปเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยบอกว่าเขาอาจจะพบกับวลาดิเมียร์ปูตินในเดือนนี้แหละและก็มีการถล่มใส่ประธานาธิบดีของยูเครนบอกว่ามีส่วนผิดที่ทำให้รัสเซียบุกยูเครนครับทรัมป์ยังกล่าวถึงกรณีที่ยูเครนไม่ได้เชิญสหรัฐไปร่วมเจรจาในครั้งนี้ตัวเขาเนี่ยบอกว่าทรัมป์เองมีอำนาจในการที่จะยุติสงครามครั้งนี้ได้และเขาก็บอกด้วยว่าเขาไม่ค่อยพอใจที่ได้ยินมาว่ายูเครนไม่เชิญสหรัฐให้เข้าร่วมซึ่งประธานาธิบดีของยูเครนเนี่ยอยู่กับสถานการณ์แบบนี้มา3ปีแล้วควรที่จะยุติเหตุการณ์ครั้งนี้ได้สักทีซึ่งไม่ควรที่จะเริ่มตั้งแต่แรกด้วยซ้ำซึ่งควรที่จะทำข้อตกลงเพื่อให้ยูเครนพ้นจากสงครามครั้งนี้ได้ครับทรัมป์เนี่ยบอกด้วยว่าตัวเขาเนี่ยมั่นใจมากขึ้นที่จะบรรลุข้อตกลงหลังจากการเจรจาในกรุงริยาสของซาอุดิอาระเบีย เขาบอกว่ารัสเซียเนี่ยต้องทำการบางอย่างพวกเขาเนี่ยต้องหยุดยั้งความป่าเถื่อนที่โหดร้ายได้แล้วครับ พอถูกถามว่ารัฐบาลของเขาเนี่ยจะสนับสนุนการเรียกร้องของรัสเซียให้มีการเลือกตั้งในยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงสันติภาพหรือไม่ทรัมป์อ้างโดยไม่มีหลักฐานว่าเซเลนสกี้เนี่ยมีความนิยมเพียงแค่ 4% เท่านั้นและตั้งข้อสังเกตว่าการเลือกตั้งของประเทศเนี่ยถูกระงับโดยมิชอบภายใต้กฎอัยการศึกหรือไม่ สำหรับการสำรวจความคิดเห็นที่ดำเนินการโดยสถาบันสังคมวิทยานานาชาติเคียฟในเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยพบว่าผู้ตอบแบบสอบถาม 52% ยังคงไว้วางใจเซเลนสกี้โดยลดลงเพียงแค่ 12% เท่านั้นครับซึ่งก็สวนทางกับข้อมูลที่ทรัมป์ออกมาเปิดเผยครับ ความเห็นของทรัมป์เนี่ยก็มีขึ้นหลังจากที่เซเลนสกี้กล่าวก่อนหน้านี้ว่ายูเครนต้องการให้สหรัฐและรัสเซียไม่ตัดสินใจเงื่อนไขข้อตกลงใดๆลับหลังยูเครนครับ สำหรับการเจรจาเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมารูบิโอและลาฟรอฟตกลงที่จะแต่งตั้งคณะทำงานระดับสูงของแต่ละฝ่ายเพื่อเริ่มดำเนินการตามเส้นทางสู่การยุติความขัดแย้งในยูเครนและรัสเซียโดยเร็วที่สุดครับ วิวาทะเดือดระหว่างผู้นำของสหรัฐและผู้นำของยูเครนที่ดุเดือดและคุกรุ่นขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของสหรัฐออกมาเตือนผู้นำยูเครนว่าให้หยุดวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำของสหรัฐและหันไปทบทวนเรื่องของมาตรการแร่หายากที่จะเจรจากับสหรัฐแทนจะดีกว่าครับ สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับยูเครนก็ต้องบอกว่ายังไม่สู้ดีครับหลังจากเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไมค์ วอลซ์ที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐออกมาเตือนยูเครนให้ลดการวิพากษ์วิจารณ์สหรัฐที่กำลังผลักดันข้อตกลงยุติสงคราม นอกจากนี้วอลซ์เนี่ยยังเรียกร้องให้รัฐบาลยูเครนมอบสิทธิการเข้าถึงแร่ธาตุหายากให้แก่สหรัฐเพื่อแลกกับความช่วยเหลือหรืออาจจะเป็นการชดเชยการสนับสนุนที่สหรัฐมอบให้ไปแล้วก่อนหน้านี้ วอลซ์เนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าให้ยูเครนหยุดพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับประธานาธิบดีของสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์และให้ลงนามข้อตกลงส่งมอบทรัพยากรแร่ธาตุครึ่งหนึ่งของประเทศให้กับสหรัฐโดยระบุว่าหากไม่ทำเช่นนั้นจะเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ครับนอกจากนี้ยังบอกด้วยว่าประธานาธิบดียูเครนวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ควรลดความรุนแรงในการวิพากษ์วิจารณ์สหรัฐและพิจารณาข้อตกลงมอบทรัพยากรธรรมชาติมูลค่ากว่า 5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ 16.7 ล้านล้านบาทซึ่งรวมถึงน้ำมันและก็ก๊าซให้สหรัฐด้วยครับ วอลซ์เนี่ยบอกด้วยว่าเมื่อคำนึงถึงทุกสิ่งที่สหรัฐได้ทำเพื่อยูเครนตลอดมายูเครนทำผิดที่คัดค้านแนวทางการเจรจาสันติภาพกับรัสเซียของโดนัลด์ทรัมป์ เขายังปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่าสหรัฐเมินเฉยต่อยูเครนและพันธมิตรในยุโรปด้วยการไม่ให้พวกเขาเข้าร่วมการเจรจากับรัสเซียเมื่อต้นสัปดาห์นี้เขากล่าวว่านี่คือการทูตตามปกติครับ ถ้อยคำที่พูดออกมาในยูเครนและการดูหมิ่นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยรู้สึกหงุดหงิดกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้อย่างมากในตอนนี้เพราะเขาไม่ยอมเชิญให้สหรัฐเข้าร่วมโต๊ะเจรจาและก็เรียกว่าไม่เต็มใจที่จะคว้าโอกาสที่สหรัฐเสนอให้ครับ เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์เนี่ยทรัมป์เรียกเซเลนสกี้ว่าเผด็จการเนื่องจากปฏิเสธที่จะจัดการการเลือกตั้งและกล่าวโทษยูเครนว่าเป็นต้นเหตุของสงคราม เซเลนสกี้จึงตอบโต้ด้วยการกล่าวหาว่าทรัมป์เนี่ยกำลังอยู่ในโลกของข่าวปลอมที่สร้างโดยรัสเซียและเขาก็หวังว่าทรัมป์เนี่ยจะพูดความจริงมากกว่านี้ครับ ส่วนเรื่องของข้อตกลงแร่หายากและทรัพยากรธรรมชาตินั้นเซเลนสกี้ปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวไปแล้วโดยตอบโต้บอกว่าสหรัฐเนี่ยขอเข้าถึงแร่ธาตุเหล่านี้โดยไม่มีการรับประกันเรื่องของความมั่นคงใดๆเลยและมองว่าการตอบรับข้อเสนอเช่นนี้เข้าข่ายการขายชาติครับ และทั้งหมดนี้คือ World Weekend ประจำสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงวันทาง YouTube matichon TV และทาง TikTok matichon TV สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube มติชนทีวีด้วยนะครับ